ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมแก่เราทั้งหลายมา ในข้อธรรมที่ หนึ่งร้อยเก้า ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ผู้ที่มีฤทธิ์ หรือ มีสิ่งวิเศษดี อยู่ในตนเองนั้น เขาจะนำมาใช้ ก็ต่อเมื่อมีเหตุจำเป็น หรือเพื่อให้เกิดประโยชน์สิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น เขาจะไม่นำ มาใช้พร่ำเพรื่อ โดยไม่มีเหตุ เหมือนองค์พระพุทธเจ้า พระองค์ท่าน ที่จะแสดงอภินิหาร ก็ต่อเมื่อ มีเหตุจำเป็น หรือเพื่อให้เกิดประโยชน์ ใดประโยชน์หนึ่งเท่านั้น พระองค์ท่าน จึงเป็นผู้ประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งใดบนโลกนี้ ข้อธรรมทั้งหลายนี้ เป็นข้อธรรมที่พระยาธรรมิกราช เป็นผู้เขียนข้อธรรมเอาไว้ ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทั้งหลาย ตั้งใจฟัง ฟังธรรม ที่จะขยายต่อไป เพื่อทำความเข้าใจ ให้แจ้ง ในสิ่งทั้งหลาย ข้อธรรมทั้งหลาย ที่ได้ชี้นำให้ฟังนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์มาก หรือ มีสิ่งวิเศษ คือมีสิ่งดี อยู่ในตัวของเขา บุคคลเหล่านั้น ที่มีสติ มีปัญญา ไม่ลุ่มหลง เขา ย่อมไม่นำไปใช้ พร่ำเพรื่อ โดยไม่มีเหตุ ลูกทั้งหลาย ต่อเมื่อเขานั้น จะเอาไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็เมื่อมีเหตุจำเป็น หรือทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ใด ประโยชน์หนึ่งเท่านั้น ลูกจงทำความเข้าใจเถิดว่า การที่เรามี สิ่งดี สิ่งวิเศษ อยู่ในตัวของเรา จงเตือนตนเองไว้เสมอว่า สิ่งที่เรามีนี้ มี เพื่อทำให้ก่อเกิดประโยชน์เท่านั้น ไม่ได้มี เพื่อโอ้อวดแก่ใคร ไม่ได้มี เพื่อทำให้ฉันนั้น ดูดีกว่าผู้อื่น ไม่ได้มีเพื่อ มีชื่อเสียง ลาภยศหรือตำแหน่ง ไม่ได้มีเพื่อ สิ่งใดๆทั้งนั้น นอกจาก มีเพื่อ ช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้เกิดประโยชน์ใดประโยชน์หนึ่ง หากว่าลูกนั้น คอยเตือน คอยบอกตนเองไว้อย่างนี้ อยู่เสมอๆ สิ่งที่ดี สิ่งที่วิเศษ สิ่งที่มีนั้น ก็จะไม่ครอบงำลูก ไม่ทำให้ลูกนั้น ลุ่มหลง จมอยู่ เป็นทุกข์ ตกเป็นทาสของมัน ถูกมันครอบงำ นำไปทำสิ่งที่เกิดโทษแก่ตัวของลูก ลูกทั้งหลายเอ๋ย การลุ่มหลง หลงในสิ่งที่มี หลงในสิ่งที่เป็น หลงในสิ่งที่ได้นั้น ย่อมจะนำพาเรา ไปสู่ทางแห่งความทุกข์ ขึ้นชื่อว่าความลุ่มหลง จึงไม่ควรมี ไม่ว่าเรานั้น จะมี สิ่งที่ดี จะเก่งขนาดไหน จะวิเศษเพียงใด แต่เราควรถอดถอน ตัวของเราเอง ไม่ให้เข้าไปลุ่มหลง ติดอยู่ ยึดติดกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ควร นำไป ใช้ในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ คือเกิดโทษ ให้แก่ผู้อื่นและตนเอง โทษในหน้าที่นี้มีหลายระดับ บางคนก็นำไปทำร้ายผู้อื่นโดยตรง บางคนก็ทำร้ายทางอ้อม โดยการหลอกเขาทำให้เขาลุ่มหลง แล้วก็หลอกลวงเอาทรัพย์สินของเขามา บางคนทำให้เขาลุ่มหลง จนเขานั้นเดินทางผิดเพื่อให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เหมือนกันกับเรา ลูกทั้งหลาย อย่าทำเช่นนั้นเลยลูกเอ๋ย การที่ได้สิ่งดีมา การมีอิทธิฤทธิ์ มีสิ่งวิเศษ จะสร้างกรรมให้กับลูก และคนเหล่านั้นด้วย จงเป็นผู้วิเศษ จงเป็นผู้มีฤทธิ์ มีสิ่งที่ดีอย่างประเสริฐเถิด จงนำมาใช้เพื่อเกิดประโยชน์ใดประโยชน์หนึ่งเท่านั้น จงใช้สติและปัญญา ในการกระทำทุกอย่าง จงอย่าปล่อยตนให้ลุ่มหลง แล้วลูกนั้น จะไม่เกิดโทษในสิ่งที่มีที่เป็น ที่ได้รับมาแล้วนั้นเลย ลูกจะสามารถนำสิ่งเหล่านั้นไปให้เกิดประโยชน์แก่คนได้เยอะแยะมากมายบนโลกนี้ ต่อไปข้อธรรมที่หนึ่งร้อยสิบหากเราปรารถนา ที่จะให้คนรอบข้างของเรา เคารพนับถือเชื่อในสิ่งที่เราทำ เราต้องทำตนนั้น ให้ดีให้เป็นผู้ประเสริฐก่อน เมื่อเราดีแล้วประเสริฐแล้วเขาเหล่านั้น ย่อมรู้และเห็น เคารพนับถือในที่สุดเหมือนดังองค์พระพุทธเจ้าพระองค์ท่าน ที่ทำตนเป็นผู้ประเสริฐดีแล้ว ในที่สุดปวงญาติก็ยอมรับและนับถือเคารพเชื่อในพระองค์ท่านเขียนข้อธรรมโดยพระยาธรรมิกราช ลูกทั้งหลาย จงทำความเข้าใจในข้อธรรมต่อไปนี้ เพื่อให้กระจ่างแจ้ง ในธรรมที่นำมาแสดง เพื่อเกิดประโยชน์แก่ตัวของลูกเองเถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้น จะให้คนอื่นเชื่อเรา การที่เรา จะให้คนอื่นทำตามเรา เราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นก่อน ว่าสิ่งที่เราทำนั้น ดีจริงหรือเปล่า ประเสริฐจริงหรือเปล่า โดยการที่เรา ต้องทำตนให้ถึง อย่ามัวแต่เพ่งโทษผู้อื่นเลยลูกเอ๋ย ว่าเขาทำไมไม่เชื่อเรา เขาทำไมไม่ทำตามเรา ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จงรีบขวนขวายความดีให้แก่ตน จงรีบไขว่คว้าแสวงหาให้เจอสิ่งประเสริฐอย่างแท้จริง เมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นปรากฏขึ้นแก่เราแล้ว คนเหล่านั้นเขาย่อมรู้ย่อมเห็นได้ด้วยตัวของเขา ลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อเป็นเช่นนั้น ถึงตอนนั้น เขาย่อมเชื่อย่อมทำตามในสิ่งที่เราทำ เหมือนกันกับเมื่อครั้งสมัยที่เราออกบวชแสวงหาทางพ้นทุกข์ เรายังหาทางไม่เจอ ย่อมไม่มีใคร เชื่อและเดินตาม เพราะทางเส้นนั้นยังไม่ปรากฏขึ้นมา เรายังแสดงความเป็นผู้ประเสริฐในการแสวงหาทางพ้นทุกข์ไม่ได้ จะให้ใครเขามาเชื่อในสิ่งที่เราทำนั้นเป็นไปไม่ได้ แต่หากเรานั้นได้ใช้ความพยายาม จนไปถึงในจุดหนึ่งที่เราได้เป็นผู้ประเสริฐแล้ว ประสบพบเจอกับทางพ้นทุกข์แล้ว ย่อมมีแต่คนเชื่อ เคารพ นับถือ และเดินตาม ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นพวงญาติ จะเป็นใครก็ตาม เขาย่อมเชื่อในสิ่งที่เราบอกแก่เขา เพราะเราทำให้เขาเห็นแล้ว ทำให้เขารู้แล้ว เข้าใจแล้ว ในสิ่งที่เราทำ ลูกทั้งหลาย จงตั้งใจทำหน้าที่ของตนให้กระจ่าง จงตั้งใจทำหน้าที่ของตนให้ดีให้ประเสริฐ ตนนั้นจงทำตนให้ดีก่อนเถิด แล้วค่อยไปบอกให้ผู้อื่นเขาทำตาม บุคคลที่ยังทำตนไม่ดี ถึงแม้จะบอกให้ผู้อื่นเขาดี เขาก็ไม่ทำตาม เพราะเขายังไม่เห็น จงชำระตนให้สะอาด แล้วค่อยสอนวิธีชำระแก่ผู้อื่นเถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย หากเรายังไปไม่ถึงจุดมุ่งหมายของปลายทาง เราจะตะโกนบอกว่าเดินมาทางนี้เถิด เดินมาทางนี้เถิด ทางนี้ดีนะ เขาก็ไม่เดินตาม เพราะเรายังไปไม่สุดทาง ยังไม่รู้ว่าปลายทางนั้นเป็นแบบไหน แต่หากว่าเราไปจนถึงปลายทางแล้ว เราตะโกนบอกเขาว่าที่นี่ปลอดภัยจงมาที่นี่เถิด เขาย่อมเดินตามเรานั้นเป็นแน่แท้ จงเอาตนเองเป็นที่ตั้ง จงเอาตนนั้นให้ดีก่อน แล้วค่อยชวนผู้อื่น ค่อยบอกค่อยสอนผู้อื่น เขาจะได้เชื่อและทำตามเรา อย่ามัวแต่เสียเวลาเพราะเพ่งโทษผู้อื่นอยู่เลย ต่อไปข้อธรรมที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สิ่งที่เราไม่ได้นึกถึง อาจเกิดขึ้นกับเรา สิ่งที่เรานึกถึงอาจไม่เกิดขึ้นกับเรา บนโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน สิ่งที่เป็นไปได้ ก็อาจเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ก็อาจเป็นไปได้ จงรู้เช่นนี้ เข้าใจเช่นนี้เถิด อย่ามัวแต่คิดพะวงนึกถึงแต่สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเลย เพราะนั่นคือเหตุของทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ่ย บ่อยครั้งที่เราคิด คิดในเรื่องหนึ่ง แต่เมื่อถึงเวลา มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลย บ่อยครั้ง ที่เรื่องหนึ่งหนึ่ง เราไม่เคยคิดถึงมันเลย นึกถึงมันเลย ไม่คาดคิดคาดฝัน ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา แต่พอถึงเวลา มันก็เกิดขึ้นกับเรา เรื่องบางเรื่อง เราก็มักจะคิดว่า มันคงจะเป็นไปได้ แต่เมื่อถึงเวลา มัน ก็ไม่เห็นจะเป็นไปได้เลย เรื่องบางเรื่อง เราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอก เมื่อถึงเวลา มันก็เป็นไปเอง ลูกทั้งหลาย แท้ที่จริงแล้ว ไม่มีอะไรเลย ที่จะเที่ยงแท้และแน่นอน แม้แต่ความคิดของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่เราคิดเอง ทุกเอง นึกเองทั้งนั้น จนทำให้เราไม่มีสติ ไม่มีปัญญาและลึกรู้ในปัจจุบัน ไม่สามารถที่จะทำเหตุของปัจจุบันให้ดีเพราะมัวแต่พะวงนึกถึงแต่สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงทำตนให้เข้าใจเช่นนี้อยู่บ่อยๆเถิด แล้วจะเกิดการปล่อยวางในจิตของลูกเอง เมื่อเกิดการปล่อยวางในจิตแล้ว ก็จะไม่คิดมาก เมื่อไม่คิดมาก ไม่ทุกข์มาก ก็มีสติและปัญญา ขึ้นมาในการระลึกรู้ ที่จะทำสิ่งที่เป็นเหตุในปัจจุบันให้ดีที่สุด เมื่อเราได้ทำดีที่สุด ทำอย่างมีสติ ทำอย่างมีปัญญา เราย่อมไม่ลุ่มหลง ไม่ไปทำในสิ่งที่ผิดพลาด เราย่อมได้รับผลที่ดีตอบแทนกลับคืนมา ลูกทั้งหลาย การที่จะเป็นอะไรต่อไปในอนาคตนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเราคิดเอาไว้แล้ว ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเราคิดไปตลอด วางแผนอยู่ตลอด มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราได้เคยกระทำมาแล้วในตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันต่างหาก เราได้สร้างเหตุอันนั้นเอาไว้ เหตุนั้นจึงก่อเกิดขึ้นมาสู่เรา ไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราคิดว่าถึงวันนั้นฉันจะทำอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่คิดจะไม่เป็นไป ตามที่คิด สิ่งที่ทำต่างหาก จะนำสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามาสู่เราทั้งดีและชั่ว หากว่าเราคิดไปในทางที่ชั่ว แล้วก็ทำไปในทางที่ชั่ว เมื่อถึงเวลานั้นมา ความชั่วนั้นก็จะส่งผลมาที่เรา ถึงแม้ว่าเราจะทำความชั่ว ทำตามความคิดชั่วอันนั้นเพื่อให้ได้ดี ถึงเวลานั้นสิ่งที่ดีก็ย่อมไม่ปรากฏแก่เรา เพราะเราทำชั่ว ถึงแม้ว่าเราจะคิดดี แต่ถ้าเราไม่ทำดี ถึงเวลานั้นสิ่งที่ดีก็ไม่บังเกิดขึ้นแก่เรา ถึงแม้ว่าเราจะกลัวว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรานั้นจะไม่ดี แต่ถ้าหากว่าเราทำดี ถึงเวลานั้นสิ่งที่ดีย่อมบังเกิดแก่เรา ลูกทั้งหลายเอ่ย การกระทำเท่านั้นที่เป็นผลของการส่งผลมา ให้เราต้องประสบพบเจอเผชิญอยู่ในทุกๆวัน ลูกทั้งหลาย ฉะนั้นจึงดึงสติ ดึงปัญญากลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วใช้ปัญญาสติที่มีอยู่ และลึกรู้ทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง อย่าปล่อยตนให้ลุ่มหลง ผลของการทำดีนั้นจะส่งผลให้เราเจอกับสิ่งต่างๆที่ดีในอนาคตเอง จงประพฤติปฏิบัติตาม ข้อธรรมทั้งหลายเหล่านี้เถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงทำตนให้แจ้งในข้อธรรมเถิด แล้วลูกนั้นจะเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกทั้งหลาย การฟังธรรม ต้องตั้งใจฟัง เมื่อตั้งใจแล้ว ให้ใช้ปัญญาพิจารณาตามด้วยเหตุผล แล้วลูกนั้นจะสามารถเข้าถึงธรรมที่นำมาแสดง การชี้นำข้อธรรมต่างๆ รวมถึงคำพูดทุกๆคำ ว่าสื่อ อะไรออกไป ลูกทั้งหลาย จงนำธรรมเหล่านี้ไปพิจารณา ให้กระจ่างแจ้งเถิด การที่เรานั้นฟังด้วยทิฏฐิ ฟังด้วยอัตตาตัวตน นั้นเหมือนน้ำ ที่ปิด ฝาไว้อยู่ ขวดน้ำที่ปิดฝา น้ำนั้นย่อมซึมเข้าไปในขวดไม่ได้ น้ำนั้นจะสกปรก หรือสะอาด เราก็ไม่สามารถ ที่จะลองน้ำเอาไว้ได้ แต่หากเราไม่ต้องมีทิฏฐิ มีอัตตาตัวตน เราเปิดฝาขวด ลองน้ำเอาไว้ก่อน ถ้าสะอาดเราก็จะได้มีน้ำดื่มน้ำกิน ถ้าไม่สะอาด เราค่อยเททิ้งก็ได้ ลูกทั้งหลาย จงประพฤติปฏิบัติตาม เช่นนี้เถิด แล้วลูกนั้นจะไม่มีสิ่งใดปิดกั้นลูก ไม่ให้เข้าถึงความดีได้ สาธุ